ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming CMCM หรือย่อมาจาก Gaming samurai samurai นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูครับว่าเดือนนี้ทั้งเดือนผมซื้อของแต่งห้องไปกี่อย่างกันนะ อย่างแรกโคมไฟตั้งโต๊ะ LED ฮะ นี่ที่ผมเคยรีวิวไปรุ่นยาฮะ YG T103 ฮะ โอเคฮะ ชิ้นต่อไปไม่เสียเวลา นี่ฮะ คีย์บอร์ด gaming เมาส์ฮะ เป็นเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดบวกเมาส์ฮะ369 บาท เจ้าตัวนี้จะ 118 บาทนะฮะ รวมค่าส่ง 124 บาทฮะ ตัวนี้ 356 บาทครับ รวมค่าส่งก็เป็น 364 บาทครับ นี่เป็นไฟ7สีครับ รุ่น Scorpion บอร์ดเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ Born for Gaming ครับ นี่ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากฮะ แล้วก็มีคู่มือมาอันนึงฮะ นี่คู่มือสำหรับใครที่อยากรู้อะไรมากกว่าเพิ่มเติมสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะ KMC 90 ฮะ Gaming Combo ฮะ นี่แล้วก็เมาส์ไร้สายฮะ นี่จริงๆคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ มันมีเมาส์แถมมาด้วยครับ แล้วก็ผมคิดว่าสายเมาส์มันเกะกะครับ ผมก็เลยซื้อเมาส์ไร้สายมาแทนครับ เมาส์แบบนี้ผมเก็บไปแล้วครับนี่เมาส์เก็บไปแล้วต่อไปหูฟังฮะ หูฟังนี่ อีก96ฮะ ก็สัญลักษณ์อะไรต่างๆนานามีไมค์มีแสงนี่ฮะเพิ่มแสงด้วยฮะนี่วอลลุ่มเพิ่มเสียงฮะกล่องก็ทำมาดีฮะทำมาดีพอสมควรนะ ก็นี่กันดั้ม GNW 001 โทนอินฮะ นี่ไอ้โน้ตตัวโน้ตที่ผมเคยรีวิวไปสองตัวนั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอเลี้ยงก่อนนะฮะ เลี้ยงถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ See you again ครับ